ว้าวเฮ้ยปลา นี่ไงปลาวาฬดึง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 เรากินชาบูแล้วแล้วสีแป๊บนึง เดี๋ยวรอให้มันฟดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บนึงก่อน สวยนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าปลาวาฬใจดี ที่นี่จะมีหลายสาขานะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สาขาโนนม่วงค่ะบุฟเฟ่ต์ร้านนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม ราคาค่ะ ราคาแรกก็คือ สองร้อยสิบเก้า บาท อันนี้ก็คือไม่รวมน้ำ แต่ถ้าเพิ่มมาเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า บาท คืออันนี้จะรวม refill น้ำ แต่ว่าวันนี้เราจัดชุดใหญ่เลย สองร้อยแปดสิบเก้า บาท รวมน้ำแล้วก็มีอาหารทะเลด้วย ที่นี่เขามีน้ำซุปให้เลือกมากถึง สิบห้า ชนิดเลยนะคะ วันนี้เราเป็นซุปสาหร่ายแล้วก็ต้มยำอะไรนะ เย็นตาโฟต้มยำ อันนี้ก็จะเป็นเซตเปิดของทางร้านนะคะ น่ารักมากเลย ตะกร้าผัก ดูดิ น่ากินมากอะ่ะ แล้วก็จะเปิดด้วยหมู นี่ สวยมาก น่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นทะเลค่ะ นี่พอเราสแกนแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราสามารถกดเลือกแล้วก็สั่งได้เลย ว่าเราจะรับอะไรบ้าง แล้วก็จะมีพนักงานนะคะ เดินมาเสิร์ฟเราถึงที่โต๊ะเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย ปลาหมึกดูดิ ใหญ่มาก อ่ะ เฮ้ยปลา นี่ไงปลาวาฬ ดึงดึงดึงมาแล้ว อาหารละ เมื่อกี้เราออเดอร์ไป ขอบคุณค่ะ ดูกุ้งสิ อันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะคะ ดูเขาใส่มา น่ากินมาก ที่นี่มีอาหารให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ อร่อยมาก อืม ว้าว นี่น้องกุ้งเราก็สุกแล้ว เราแกะกุ้งเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นี่ ใหญ่มาก เลย เนื้อแน่นมาก ไม่มีแป้งผสมนะ พอเรากินของคาวเสร็จเราก็จะตบด้วยนี่ อันนี้ก่อนล้างปาก ไอศกรีมเลมอน เป็นฮันนี่เลมอนก็คือข้างบนนะราดด้วยน้ำผึ้ง แล้วก็ข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้เหมือนวุ้นอะ อร่อยมาก มันไม่ได้แบบหวานน้ำตาลหรืออะไรเงี้ย มันกลมกล่อมดี มันเป็นช็อกโกแลต อืม อร่อยมาก ก็คือที่นี่นะคะก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามีเมนูที่หลากหลายมากทั้งอาหารทะเล ทั้งหมูอย่างเงี้ยมีคุณภาพมากๆเลย แล้วเขาก็ใช้ภาชนะที่สวยมาก คือเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านเลย พวกเครื่องดื่มอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเนาะบรรยากาศภายในร้านก็ดีนะคะ มีค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัว แล้วการออเดอร์อาหารอย่างเงี้ยเรากดสั่งไปแป๊บเดียวก็มีพนักงานมาส่งที่นั่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ถ้าวันไหนที่เป็นแบบช่วง วันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนั่งรอคิวนานๆ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ไม่ได้กิน แนะนำให้มาสักประมาณห้าโมงเย็นก็คือถ้าค่ำมาอย่างเมื่อวานนะเรามาหกโมงคิวยาวมากหน้าร้านประมาณสิบกว่าคิวได้ เราก็ต้องนั่งรอ วันนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนมากินเที่ยง ตอนนี้จะบ่ายสามละ รสชาติน้ำจิ้มก็อร่อยสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าเราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวหรือว่าไปกินอาหารที่ไหนอร่อยอร่อยไปกินอาหารที่ไหนอร่อยอร่อย <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง